ต้นทาง โอ้
โอ้ย ไม่เห็นนะคะโอ้โหได้ได้ยินได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นตัว
ว่าอย่างงั้น อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้โห
โอ้ย
อ่า
พูดเพราะเหลือเก
โอ้ยขิอบคุณมากครับแหมฮะ
น จ๋า โอ้ย พูดเพราะเหลือเกินพิษกับตัวมากมาย
โอ้ ย
โอ้ โอ้พูดก็เพราะเสียงก็ดี
เออ ขอบคุณครับแหม
ค่ะ โอ้ นานไปหลายวันแล้วนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาโทรไม่ติด
ครับ ครับ
ยังไงก็ไม่รู้ปิด
แสดงที่โทรไปนั้นโทรไปที่นู่นแหละครับที่ทางของต้นต้นต้นบริษัทเขาแหละครับ
โอ
อ๋อ้แล้วเขาจะเขาก็จะโทรบอกหนุ่มเท่มา
เนี่ย
ครับให้หนุ่มเท่เพราะเด็กก็อยู่ประจำอยู่ที่นี่ให้มาส่งให้ลูกค้า
อ๋อ
ครับ
เมื่อเช้าก็ยังฟังเสียงอยู่เนี่ยเออ
<laughs>
ทุกเช้าแล้วฟังเสียงพูดโอ้
โอ้ยอย่างนี้มีคนฟังหนุ่มเท่เนาะ
อ่า
ไม่ว่าจะไม่มีคนฟังไม่ค่อย <laughs>
ฟังนี่ฟังนี่ยากยากหายอ่ะ ยากได้ยากินให้หายอ่ะฮะ
อืม ครับผมครับผมครับ
อืมอืม
อืม
โอ้
อืมครับ
มันแก่แน่มันสูงอายุเขาเนี่ย
ครับครับ
อ่า
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
มันไป ประมาณแปดสิบนะ
แปดสิบโอ้แปดสิบแล้วเก่งมากเก่งมาก
แปดสิบแล้วเนี้ยเนี้ยเนี้ยจะเข้า